ฮัลโหลครับ
บอกครับพี่มาลี
ว่าไงครับ
ผมโดนแฟนบอกเลิกครับพี่
อ๋อบอกโดนแฟนบอกเลิก
พี่บอกผมดีผมโอนให้จริงนะพี่ผมอกหักจริง
ก็โอนดวงมาสักพันไปมันจะได้หายอกหักเดี๋ยวพี่หาให้ใหม่
ผมอกหักจริงพี่เขาทิ้งผมไปนอนผู้ชายไปทั่วเลยพี่
อะไรนะ
เขาทิ้งผมไปนอนกับผู้ชายคนอื่นไปทั่วเลยอะพี่
เออเอางี้ เขาทิ้งมึงแล้วแบบไปนอนกับผู้ชายคนอื่น
ใช่พี่แบบนับไม่ถ้วนนะผมแบบเพิ่งรู้อะ
อ๋อไม่ต้องลองน้องไม่ต้องลองไม่ต้องลองอ๋อเดี๋ยวพี่ให้สัก1,500แล้วกันเอาเลขบัญชีมาแล้วน้องไปหาซื้อใหม่ไป เอาไหม
เดี๋ยวผลเขาทำอาชีพแบบนี้ด้วยนะพี่
ทำอาชีพแบบนี้ด้วย
ใช่
ไม่เป็นไรแต่น้องก็ต้องทำใจเนาะน้องน่าจะรู้หน้าที่อยู่แล้วว่าเขาทำเพื่ออะไรทำเพื่อเงินไม่ได้ทำเพื่อรักเนาะน้อง
เขาชื่อแหม่มอะพี่
ฮะ
ตอนนั้นป.2 ด้วยห้าว กูฆ่าคนตั้งแต่ป.2 นะกูไม่อยากพูดหรอกเป็นคดี กูเข้าไปเลยเรือนจำใหญ่ เฮียกูเดินไปมีแต่คนก้มหัวให้ พอกูเดินไปมองใครปุ๊บก้มหัวก็คือกูสั่งเลยในคุกตอนนั้นกูบอกว่าอะไรวะใครมองหน้ากูอะ ได้งานหลังกินข้าวเสร็จได้งานนะกู บอกเลย ไอ้เฮียนั่นตักเข้าตักไอ้เฮียอะไรมาเดิน ก้มหน้า มันก้มหน้ามันเดินยังไงมันเดินมันก้มหน้ากูชะเง้อหน้าไปมองมันยังไง มันยังรับตา กลัวกูขนาดไหน